ค่ะก็วันนี้จะเล่นเกม MermaidHunter จากค่าย KAgaming เนาะวันนี้เอามาเบาๆ500ลอง2ดูสิ เอาสักแค่ไปให้ถึง800เราก็ได้300ละ เอาลั่นไปหมด หรือเราจะลอง4ไปเลยดีเผื่อจะถึงไวนะคะ บางทีไม่ได้อยากแบบเล่นนานอยากเล่นชิวๆเนี่ยไปถึง8ก็ได้ละ3นึกออกปะ มันก็ดีนะมันดูไม่เข้าดี <laughs> มันก็ดีนะมันดูไม่เข้าดี อ่ะพาเลท คุณว่าพาเลทมันจะช่วยเราไหม โอเค โอเคที่แปลว่าไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่ เฮ้ยได้มา160เอง ว่าแหละเราเล่น ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ให้เล่นเยอะอะไรล่ะก็เอามาแค่นี้ ไม่น่าจะได้สักตัวหรอกตรงเนี้ย อ่ะไปได้ทางนั้นมาอีกโอเค ฉันขอแค่ไปถึง800นะไม่ได้ยากเย็นดูไม่ได้ยากเย็นอะไรใช่ไหม ฉันก็แบบตอดของฉันไปเรื่อยๆ ลั่นอีกแล้วลั่นมันตลอด ล้อเลือสักลำมาพาฉันลั่นออกไป ไม่เข้าสักอัน อะไรอ่ะยิงอะไรไม่เข้าเลยเนี่ย อ้าวได้มาเฉย ตายแล้วฉันก็ไม่ได้ดูของอะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้เนี่ย300ยังฉันยังไปไม่ถึงเลยเนี่ย เอาเลยละกัน ได้ถึงไหมก็ไม่รู้ เป็น700นะคะใครอีก100เดียวจะไปถึงได้ไหมนะ ไม่เข้าเลยสักตัวทีนี้ โอ้ยลั่นอีกแล้วแถวๆเนี้ย ไม่เข้าอยู่ดี เมื่อกี้ไปถ้าขาดอีก100เดียวนี่ เฮ้ย ไม่เข้า แบบเข้าแบบไม่ถึงเป้าสักทีนะคะ ก็ไม่อยากจะยิงแบบเจาะจงรัวอะไรขนาดนั้นมันน่าจะหมดไวอ่ะ แล้วเราเล่นสีด้วยไง อ่ะ100รอบนี้ ดูดิ ไม่ถึงไม่พอน่าจะใกล้หมดนะกลับขึ้นไป500ก่อน เราไปได้สูงสุดตอนนี้แค่700เองนะคะทุกคน อ่ะได้ระเบิดมา ปลาก็มีน้อยอีกเนี่ยเหลืออยู่194เองโอ้โห รออยู่นะคะรออยู่ มีแค่นี้เองเหรอปลาโถ ว่ายเป็นแนวเฉียงอีกไม่ว่ายเป็นวงกลมด้วยสุดยอดไปเลย เอาอะไรปะเอาอะไรปะเอาเลยละกัน ขอดีๆหน่อย ยิงเข้ามุมไปอ่ะมันเลยไปทางนี้โอ้เสียดาย คุ้มไหมวะเนี่ย ได้มาแค่นี้เอง โอ้โหไม่ให้อะไรเลยนะ หมดแน่ๆแล้วดูจากทรง เนี่ยตั้งไม่ไกลบางทีก็ไปไม่ถึงด้วย ก็ยังไม่ให้ยอมแพ้ง่ายๆแหละ แล้วก็มาว่ายเกะกะยิงก็ยิงไม่เข้า กลับขึ้นมาแล้วเว้ย ให้ดีต้องกลับขึ้นไป500ก่อนนะคะ กลับขึ้นมาได้แล้ว ตอนแรกถอดใจแล้วนะ โอเค พอเข้าบ้างมันก็สบายใจมันจะก็มีจังหวะที่แบบมันยิงไม่เข้าเลยอะไรเงี้ย ตัวใหญ่นี่เราก็ไม่ค่อยหวังว่ายิงยากอยู่แล้วนะคะมันได้ไปอาศัยลูกฟุกอะไรเงี้ย ไม่เข้าเลย500กลับขึ้นมา500ได้แล้วโห กลับ800ไม่เอาก็ได้เอา700ก็ได้จะถึงไหม จะกลับขึ้นไปได้ไหม เล่นยากเลย โอเคจะ600แล้วเว้ย 600แล้ว เรานี่ค่อยๆไต่มาก <laughs> เกมค่อนข้างจะตึงๆอยู่นะ โอ้ย ไม่เข้าอีกแล้ว 80 500 โอเค กลับขึ้นมา700ได้แล้วนะคะ โอ้เหนื่อยเลย นิดนึงจะ800ถึงไหมวะ ไม่เข้าเลยทีนี้ อ้าว ได้ตรงนั้นมากลับมา700กว่าเหมือนเดิม เมื่อกี้มันถึงแล้วแน่ๆเลยยิงออกไปอ่ะโอ้ได้เพิ่มมานะ870ในที่สุดมันก็ถึงแล้วแล้วก็พอดีกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย